ก็ ครับโอ้กลางไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แต่ครอปไหลหมด
นี่อ่ะ
ทันไม่ลงมาเคลียร์กลางวะ
ไม่ก็เมื่อกี้เห็นไอ้คอปอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย มันจะเอากูไป skill มันน่ารำคาญอ่ะไอ้เหี้ย เออมาดิ
เอ๊ะ
โหตีสองทีพ่อ
กูจัดการ ฝั่งคอให้มึงแล้ว
ไปลิงไปลิงไป
ไอ้เหี้ยตีสองไม่ตาย
เชี่ยละ
ได้ไอ้ทันต้องรำหมด
สวย ดูด
อุ้ยอุ้ยดูดูดู
ไอ้สัตว์มันดูดมึงไม่ได้เพื่อนมึงกันตีอยู่เหี้ย
ไอ้ที่ก็ตกใจไงไม่ได้มอง
มันเหมือนไอ้นี่ไปอ่ะมันเหมือนแบบ เขากันจีซีอะไรประมาณนั้นป่ะ
สองเปอร์เซ็นต์กูออกเขากันซีซีด้วยไง แล้วก็ตอนโดนแจ็คดูด
อืมกันได้เยอะเลย
โดนแจ็คดูดปุ๊บกูกดสองกูวิ่งออกมาเลยเฮียตัวชิวเลย
อารมณ์เหมือนเวลาแบบโดนแอโร่แล้วเวลามันน้อยลงป่ะ มาก็ได้ โดนป่ะ ครับ
Believers of the light shall be saved.
น้ำหยดป้าตังกูนอน น้ำหยดป้าตังกูนอน อุ้ยเอ้า
อู้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้มองจอยสัตว์
แล้วเมดนวลหนึ่งด้วย
ไอ้เหี้ย
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่มีสองจุด
ไอ้ตีกูไม่ตาย
เข้าแดง
ดูอยู่ เขามาช่วยกัน
Believers of the light shall be saved.
First blood.
เหี้ย
Thou art wanted!
จบบน
ใครบอกว่าดูอยู่
กูกูดูอยู่เมื่อกี้
Try fleeing
โอ้ยกูตาย
An ally has been defeated.
เหี้ยจริง
อืมโดนดึงไปโดนหนีจบ
ๆเออ
An ally has been defeated.
ยึดแม่เอ้ยโดนใบ
มันมาเนาะ
เฮ้ยมีคนเสียเชิงนะข้างบน
ไอ้เชี่ยกูเสียเชิงเพราะแม่งฟิกอะไรไอ้สัตว์ทั้งหมด
นี่กูจะมาแพ้เมนโนนหนึ่งเหรอ
เรียนมาวันใหม่เหี้ย แล้วป่าไปหมดแล้วหมดนี้
ชื่อโนหนึ่งแต่มีสองจุดนะ เฮ้ยอีตัวหลง
ป่าจะตายแล้วจะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ฆ่าด้วยไอ้เหี้ยโดนตัดอยู่
ดูได้ เชื่อ
ไอ้เหี้ยขับโดนตัดอยู่
The light shines above us.
หน้าเซิร์ฟเลยมันสุดจริง
ยังไม่สี่
นะ
Dragon has been defeated. Blessed by the light.
แก๊กมันเดินติดนาตยาตลอด
ใช่ใช่มันจะคอมโบตังกูกำลังลงไป
แล้วแล้วมันขึ้นไปแล้วนะระวังนะ
ถอยถอย
ไอ้คอปอะ
ถอยไปวะนะ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยช่วยกูด้วยอ้าวอ้าว
แก๊กเพิ่งดึงไปเมื่อกี้
เล่นสิบห้าปีอะ
เอากูเยน่าไอ้เหี้ย
ล้างกูอีกร้อยหนึ่งอะ
ร้อยหนึ่งหรือร้อยวิ
ร้อยหนึ่ง
กีน่าหายหมด หาย
ได้ละ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เฮ้ยมันไม่เอาต่อด้วยครับเป็นมึงมึงจะทุบกูต่อป่าวะ
เจ็ดโด
You have been defeated.
โอ้ยยังจะถึงอีกเหรอวะ
เอาไอ้คอปกิ้ง
ไม่มึงอ่ะ
เออหายไม่บอกด้วยเฮียจบเลย
ไอ้เหี้ยกูตอนแรกมันมันหายไปแล้วรอบนึงแล้วมันกลับมากูคิดว่ามันไม่หายแล้ว
คิดว่ามันไม่หายแล้ว
คิดว่าแบบไอ้เหี้ยไหนๆก็มาแล้วนะน่าจะไม่กลับ
An ally has been defeated.
เหี้ยมันกลางป้อมปะเนี่ย พี่
มาอยู่ซานซานซานนันตีใส่ดิ
เฮ้ย
ป่วย
อันตีใส่ที่โดนขัด
อีกไม่ออก
ดอกว่าวด้วย
โดนขัดเพื่อน โดนขัด
แก๊กดูด
โดนขัด
แม่งหลับ
Ultimate.
อันติกูจะขัดหายาได้หรอต้อง
มันต้องมันต้องโดนไกลก่อนไม่ใช่เหรอวะมันถึงจะดิดไอ้ดูดเข้าอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันมันแค่ล้างตีนไว้เฉยมันไม่มันไม่ได้สตัน
มันไม่ใช่มินิสตันเหรอวะ
ไม่ใช่
มัน เฉยเลย
มันไปเปลี่ยนที่ให้มันนิดนึง
เอ้ยตรงกลางเจ็บคู่เอาล่างได้ปะมันลงไปเติมล่างไม่ได้นะเว้ย
Everything is blessed by
ไม่รู้แก๊กลงไปหรือเปล่านะแก๊กจะตายระยะก็เจ็บถ้าล่างมีก็มีลิงกำลังมานะไม่รีมาแล้วนะ
มีหน้าหายไปไหนมาอันนี้
Your team has destroyed a tower.
Execution.
เดี๋ยวจัดที
An enemy has been defeated.
หน้าหายไปแล้วไป
Try fleeing me!
โอ้ยที่ตังจะรอดยังไงวะจะตายหมดเลยอ่ะ ครับ
แต่ท็อปไหลหมด
โอ้กลางไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เนี่ย
ไอ้ซันไม่ลงมาเคลียร์กลางวะ
ไม่ก็เมื่อกี้เห็นไอ้คอปอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย ยังจะเอากูไป
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
น่าลงมาเคลียร์กลางเลยนะไอ้ท็อป
เมื่อกี้ก็เห็นไอ้คอปอยู่ไงเวฟ
ได้บนปะ เคลียร์ไปดิซันไม่เคลียร์ไปเหรอเว็บ
Your team has destroyed a tower.
ของหมดแล้วพี่
Everything is blessed by the light.
ออกโซลิงคุ้มปะวะอามตาตา
คุ้ม
กดลงมานะเพื่อนลิงกับเยน่า
There is no greater art than the creation of
ให้มันดึงกูนะ
Try fleeing me! Everyone shall assist in thine execution!
อุ้ยเครื่องตก
An ally has been defeated.
ไม่ไหว ไหวอย่างแรง
เครื่องตกไอ้เชี่ยสกิลต่อไปไม่ถึง
ที่แม่งไม่ตาย
เออเดี๋ยวทีเดียวเองดูดิ
ยาลำได้ทีนึง
อันติมันกากอย่างวะเฮียวันเอเจดี้
อืม
คนละเรื่องกับลาวิวเลยเฮีย
ไปเปิดแมปได้อยู่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
กูรู้ว่ามันอยู่
Wanted!
ไม่เห็นกูเหรอวะ
เฮ้ย
An ally
อืมกูเห็นอยู่เว้ยแต่กูไม่คิดว่ามันจะดึงกูเลยเข้าไปติ
ยังมีโซ่ไว้ตรงนี้ยังไง
นี่
เอ้า
Shut down.
เห็นอยู่
เหี้ย
An enemy has been defeated.
แจ็ควิ่งไปกลางพอดี
Double kill.
ลิงมาแล้วอาม
อ้าวเห็นอยู่แต่ไม่คิดว่าจะดึง
ที่ลิงตายแล้ว
เฮ้ย
ที่ลิงตายแล้วโดนเส้นมันเกี่ยวมาโคตร
ทันมาคุยกับกูดิ
ไอ้เหี้ยตังได้อีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ย บอกว่ามันเมื่อกี้มันอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ดึงไม่ดึงกูคนอื่นดีกว่า
ไอ้สัส
ที่จะความแตกด้วยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยหน้าบ้านหน่อยนะไอ้ซันพยายามบอกอะ เดี๋ยวขอเข้าไปคุยหน้าบ้านหน่อยนะ
กูก็คุยกูเลยนะ กูก็คุยกูเลยนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมียพี่ดูเองเองโอนตังค์ไปให้เองสามสิบอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปคุยหน้าบ้านหน่อยนะ
ถูกใจจัด
ซันดูฟ้าหน่อยเดี๋ยวไป
ได้ดิ ไม่น่ามีใครหรอกเข้าไปเลยอย่ากลัว
นี่ไงเฮียไม่มีก็แย่
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวบอกเลยมันไม่มี
ไม่มีล้างนะกูยี่สิบวิมีล้าง
เฮียซันตาย
An ally has been defeated.
อุ้ย
You
มึงเชื่อป่ะว่ากูไม่เห็นมันเห็นแต่ลิง
เจริญนะไอ้เฮีย ตัดแว่นไหม
กูเห็นแต่ลิง
แว่นไหมเผื่อเฮียจะช่วยได้
ยังมันหายตัว แม่งลำกูครบครบเซตเลยสัส
คุณเลิกหงุดหงิดลายเดินแม่งเลยมันเนี่ย หลบหลังไอ้เหี้ยโดนดึง
ตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันจะโถมมา
อาร์มดูตรงกูหน่อยดิอาร์ม
Dark Slayer has been summoned. มีอะไรกัน
แจ็คฟิกดูด ตรงนี้ไม่ใครเข้า
Ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลังเจ็บไอ้สัส
An enemy has been defeated.
เจ็บมากอะ
เหี้ยแล้ว
An enemy has been defeated.
ลิงข้างหน้ามึงไม่ใช่ลิงเหี้ยผู้หญิงเลย
เอ้ยมีมีลิงด้วยไอ้เหี้ย
นี่ไงไรสัตว์
ไอ้เหี้ยอาร์มโปรเดี๋ยวก็โดนผมเลย skill มันน่ารำคาญอ่ะ
You have defeated an enemy. Double kill.
เออมาดิเหี้ยเฮ้ยตังโดน
ไปแล้วไปแล้วมันเอาจะตายแล้วดูมันดีมันดูมันดีมันดูมันดี
เหี้ยเพื่อนกูโอ้ เพื่อนกู เพื่อนกูยืนตีมังกรอยู่ไอ้เหี้ยเขาจัดฟางได้ปะวะ
มันดูมันดี มันดี
แม่งติ่ง ที่แม่งติ่งโคตร
ไหนไปไหนมาดี ไปไหนไม่ต้องหนีหรอก
ฟ้าให้หน่อยดิ
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เดี๋ยวกูดูเอง
ไหนเกียไปแจกมันเกิดไอ้สัตว์
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไอ้เหี้ยมันแรงอยู่แล้ว
Destroyed a tower.
เฮ้ย
เอาไปติวอีก
Enemy has been
<laughs> เดี๋ยว
ตายไม่ตาย
defeated.
อีกศพ
เฮ้ย
สอนสอนสอนติวอยู่สอนติวอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซันเวลาเล่น offlane แม่งชอบไอ้นี่นะเว้ยอาร์ม
อะไรอะไรอะไร
และแพ้เล่นแล้วก็แม่งก็มาทำร้ายเพื่อน เหี้ย
แพ้เล่นที่อะไรกูแพ้มันสองตัวเองบอกกูแพ้เล่น แค่สองตัวไม่กระทบเท่าไหร่
เด็ก
โหตีสองทีพ่อ
กูจัดการของ ฝั่งคอให้มึงแล้ว
ไปลิงไปลิงไป
ไอ้เหี้ยตีสองทีตายพ่อมึงเถอะ
Double kill.
ไอ้เหี้ยฝนตกวันแรกวันเล่นไม่เล่นไม่ออก
Your team has destroyed
เฮ้ยไอ้เหี้ยยีน่าอยากกันป้อมเพื่อน
ไม่ทันหรอกว่า
เหี้ยอยากกันหมด
เหี้ย ตีป้อมด้วย เน็ตแม่ลำอย่างแรงตีป้อมทีละสี่ร้อย
Tower.
Your team has destroyed a tower.
ที่อาร์มของซาต้ากูนี่ได้เลือดทุกอันเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
ไหนแก๊กน่าจะยาก
ก็
ไอ้สัส
มันหายไปนานแล้วนะ
นี่ไอ้ตัง
แกตะเกีย
เพิ่งจะเอาไปด้วยไอ้เหี้ย
แกตะยาไม่อา
ไม่ต้องถึงมือแก๊กน่าจะยากเลย
ยีน่าคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแม่งแรงอย่างวะไอ้เวร ตะยาเฮียไอ้ยีน่าเฮีย
ความมันทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้ซันด้วยไอ้ไอ้ตัง
ไอ้เฮียความผิดกูซะแล้ว
Everyone shall assist in thine execution. Witness this!
ทำอะไรเนี่ย
Power!
กำลังทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวกูไปยืนรับตีนให้ตามแล้วกัน เดี๋ยวเชื่อความผิด
เขาเปิด
ไอ้ไฮอาจะออกอะไรอ่ะ มอร์นิ่งตาเหรอ
<laughs> น่าใช่
เหี้ย
แล้วล่ะ
มันจะออกอะไร เหี้ยมันไม่มีของอันไหนฟื้นฟูมานาเลยเหรอวะเมน
ไอ้สร้อยไง
เหี้ยมันออกไม่คุ้มสุดแล้วไอ้เหี้ยสร้อยอะ
สอย อ้าวก็มึงอยากได้มานามึงต้องเสียสละดิวะ
เมื่อก่อนอะไรมีวะบูมติ๊กปะ
ไม่เมื่อก่อนมีทุกอันเลยไม่ใช่เหรอเกือบทุกอันเลย
บูมติ๊กน่ามีเมื่อก่อน
เอาละแก๊งตะยาเริ่มฉายแสงแล้ว
เย็นเย็นเย็นอาอยู่
กูเจอแล้ว ของที่มีบัฟฟ้า
เดี๋ยวกูดับแสงมันเอง
อุ้ยไปตัง
อาจจะโดนลิงอีกแล้วไอ้เหี้ยมันจะ
อุ้ยแพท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  เยียเคฟิกไปหาเขาเอาหาตัวไม่เจออีก
คีบเข้าแล้ว
ทำไมเราไม่มาเล่นล่างวะ
แม่ดูยัง ดูไปแล้วเพื่อน ดูแล้วดูไปแล้วดูไปแล้วดูจริงด้วย
Has been defeated. An
กูจะเข้าไปถึงยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ยี่ไผ่
อุ้ยอุ้ย
An
โอ้ไม่ตาย
เชี่ยละ
ได้แต่ฉันต้องรำหมด
สวย
อุ้ยอุ้ยดูดูดู
เรียบร้อย
ไอสัตว์มึงดูดมึงไม่ได้เพื่อนมึงกันตีอยู่เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ตกใจไงไม่ได้มอง
ตัดเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยคนเราก็ตกใจได้ปะวะ
ตกเจ็บ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็ตกใจได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยยีน่าคือจ้องแต่ตังอย่างเดียวแล้ว
Destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยตังยังไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ชนะแล้วไอ้เหี้ยพอใจแล้วกูไม่เล่นแล้วตัวเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไร mobility ศูนย์ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ที่โหล
ทำไมรู้สึกบอดดัมมันสตรองเลยวะ ทำไมไม่ไม่มีคนเล่นกัน
เหี้ยเหมือนโดนของจริง
อุ้ยเป็นส้มจริงอาร์ม
เหมือนโดนหนึ่งของจริง
อืม
โอ้อาร์มไปดูมึงไปดูไอ้นี่ดิฮีโร่มันดิอาร์ม ไอ้ซันไปดูดิฮีโร่น่าจะยาก